สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมโอวิทิวัฒน์นะครับกับอาจารย์ น นาคราชนะครับ เราคือปรมัยเมศวรครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของ การสะเดาะเคราะห์
อืม
อาจารย์เคยแนะนำไปหลายหลายเทปละหลาย EP ที่ผ่านมา
อืม
เรื่องของการปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์เรื่องของ การ หยอดตู้
แก้ต่างๆ
แก้ต่างๆ ทีนี้มันมี คนเขาสงสัยอีกนิดหนึ่งคือว่า อย่างเรื่องของมันมีอะไรที่มันจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเฉพาะกิจไหมเรื่องของ
แบบว่าเดือดร้อนเรื่องเงินติดขัดหรือว่าเร่งให้ไวขึ้น
เดือดร้อนเรื่อง ใช่ครับ เร่งให้มันเร็วขึ้นหน่อยเนี่ยอย่างปล่อยปลาปล่อยเนี่ยเขาปล่อยทุกวันอยู่แล้ว
อืม
เขาอาจบางคนอาจจะมีกำลังปล่อยได้เรื่อยๆทีนี้
ตาม ตอนนี้เราอธิบายเริ่มต้นนะ
ครับ
ตอนเก่าๆเราเคยสอนให้ปล่อยปลากำลังวัน
ครับ
เกิดวันอาทิตย์คือ6ตัว
อ่า
วันจันทร์คือ15 อังคารคือ8พุธ17กลางวันพุธกลางคืน12พฤหัส 19ศุกร์21เสาร์ 10นั่นคือปล่อยปลากำลังวันคือแสดงตามเป็นตัวตนของเราว่าเนี่ยคือเราเป็นคนปล่อยวิธีทำอะไรต่างให้ไปดูตอนเก่า
ครับ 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 อ่า ครับ อืม
แล้วก็มีการปล่อยชุดใหญ่คือ117ตัว
ครับ
ปลาช่อน2ตัว
อ่า
แล้วก็ดาวเรืองพานดาวเรืองไปวางบนที่หน้าพระประธานอันนั้นก็คือสอนไปแล้วให้ไปติดตามเอา
ครับลองย้อนกลับไปดูนะครับ
ตอนนี้มันมีคนถามว่าอาจารย์มีการหนุนและเสริมไหมคือมนุษย์ เราเข้าใจนะโอ้ที่เขาถามมาเนี่ยเราไม่ได้ว่าเขาว่าเป็นคนแบบเร่งเร้าหรืออะไรต่างหรอก
ครับ
โดยสภาพเศรษฐกิจอะแล้วการแข่งขันมันสูงอะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้เขากิจการเขาสะดุดเงี้ยแล้วคู่แข่งมันเยอะ
อ่า
มี
ครับ
คุณต้องไปที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
เอาอีกแล้ว <laughs> อ่ะว่าไป
ไป ดูปลาวาฬหัวขาว
ครับ
ปล่อย9คู่แล้วนี่นกที่ปล่อยเนี่ย
อืม ครับ
ต้องไปอีแร้ง1,000ที่กินศพที่ทิเบต
ครับ
ไปปล่อยให้ได้9คู่
ครับ
ถ้าคุณทำเงี้ยคุณรวยแต่นกนี่มีข้อแม้นะ
ครับ
คุณต้องไปปล่อยมันยอดเขาหิมาลัย
ครับโอ้อาจารย์ครับถ้าเขามีเงินไปถึงเมดิเตอร์เรเนียนได้ไปมาแล้วนั่นเขาคงไม่ต้องแก้อะไรแล้ว
ก็นี่ไง ก็นี่ไงก็พยายามจะสอนว่าให้มีสติไงเอาอย่างนี้วิธีปล่อยเร่งเร้าตอนนี้จิ้งกำลังสอนอยู่ในกลุ่มปรมัยเมศวรเนี่ยซึ่งบางคนในกลุ่มยังไม่รู้เลย
ครับ อ่า อ่า ครับ
จะสอนเพราะคนที่มาเรียฉันไง
ครับ
มาประจบประแจงเนี่ยฉันก็สอนใครที่แบบไม่ประจบประแจงก็แบบ ไม่สนิทก็ไม่ให้อ่ะคนเอาก็บอกเคยพูดกับแฟนบอกนะไอ้คนอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะทำอะไรมันก็ผิดอ่ะใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
การปล่อยเร่งเร้าตอนนี้ให้ใช้ปลาอะไรก็ได้9คู่
อืมเก้าคู่ครับ
นก9คู่
อืมสองอย่างเลยพร้อมกัน
yes sir
ครับ
เวลาก่อนปล่อยคืออธิษฐานแบบนั้นน่ะ
อ่า
ไอ้เทวดานพเคราะห์ทั้ง9อ่ะ
ครับ
นกก็เช่นกันไม่ต้องกรวดน้ำแต่ปลากรวดน้ำก็ดีนกไม่ต้องกรวด
อืม ครับ ครับ
อธิษฐานเสร็จเอาปลาไปปล่อยนกปล่อยคือจบ
อืม
อันเนี้ย นกมันจะหาปล่อยยากหน่อยเพราะตอนนี้นกบางพันมันผิดมันเป็นแบบ
อืมใช่ใช่
เรียกกรมป่าไม้มันผิดกฎหมายนะก็มันจะมีบางที่ก็หาเอาแต่ตอนเนี้ย
ครับ อืม
ฉันทำอยู่ตัวฉันเองฉันก็ทำนะเมื่อวานฉันก็ไปปล่อยมา
ครับ
ฉันปล่อยมา3ชุดใหญ่ชุดหนึ่งฉันปล่อยให้ครูบาอาจารย์ทั้ง3ชุดเลยแล้วก็ปล่อยปลาประจำวันสาเหตุที่เมื่อวานฉันยังไม่ได้ปล่อย117ว่าเพราะฉันไปปล่อยทั้งนั้นครั้งแรก
ครับ อืม
แต่ดีนะสถานที่ดีมากแล้วก็แม่ค้าที่เอาปลามาให้เราปล่อยนั้นค่อนข้างดูแลเราดีมากอ่ะแล้วก็มารยาทดี
ครับ อืม
การปล่อยแบบนี้นกคือนกเนี่ยเป็นสัตว์ที่ปล่อยออกไปแล้วมันได้อิสระ
อืม
มันจะน้อมนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาเรา
ครับ อืมฮะ
นก เรียกสิ่งใหม่ๆเรียกคู่อุปถัมภ์ที่เคยมีบุญร่วมกันให้เข้ามาได้ไวขึ้น
ครับ
ส่วนปลา9คู่นั้นเป็นการปล่อยเพื่อเร่งเร้า ปลาเป็นตัวถ่าย
ครับ
นกเป็นตัวเรียก
อ๋อ
เข้าใจไหมเคสของฉันอะปลา 9คู่เนี่ยเป็นตัวไล่เอาสิ่งที่มันทำให้มึงติดขัดเนี่ยฝากไปกับปลา9คู่
อ๋ออ๋อครับครับ ครับ
9ทำไมต้อง9 9คือกำลังเกตทำไมต้องคู่นั่นคือคู่อุปถัมภ์อีกคู่หนึ่งอีกตัวหนึ่งอะ
อืม
ถ้าปล่อยเพื่อตัวเองจะเป็นตัวเดียวๆนะจำได้ไหมแต่อันนี้ฉันใช้คำว่าคู่
ครับ อืม
ไอ้สิ่งที่มาคู่นั่นนะคืออุปถัมภ์
อืม
มันจะประกอบกับนกคู่เข้าใจป่ะ
ครับ
ปลาเป็นตัวขจัดอุปสรรคไล่สิ่งจังไรออกไปคือตัวถ่าย
ไล่ไป
นกเป็นตัวเรียก
อืม
ตัวริเริ่มทำให้มีโอกาส
ครับ
ทำให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
แค่นี้เคสมันไม่มีมากแต่ถ้าวันนั้น การไปปล่อยปลา9คู่นก9คู่น่ะสมควรที่จะปล่อยปลากำลังวันก่อน คือวันนั้นต้องเป็นปลาต้องเป็นปลา2ชุดถูกต้องไหม
อืม ครับ
นก9คู่1ชุด
ครับ
วันนั้นก่อนที่จะปล่อยปลา9คู่นก9คู่ต้องปล่อยปลากำลังวันของแต่ละคนก่อน
อ่าฮะ
บทอธิษฐานบทเดียวกัน
ครับ
แล้วค่อยมาปล่อยปลา9คู่แล้วถึงจะมาปล่อยนกนกค่อยปล่อยหลังสุด
ครับ
และเคยแนะนำไว้แล้วว่าในกรณีที่ว่ามีคนถามเยอะมากโอ้ว่าถ้าญาติเจ็บป่วย
อืม
ล่อแร่ล่อแร่หายไม่หายเนี่ยจะต่ออายุให้ญาติยังไง ที่เคยพูดมาคือเต่า
อืม
แต่ตอนนี้เต่าหาปล่อยยากใครขายเต่าโดน200,000นะ
ครับ
มันเป็นสัตว์สงวนไปแล้ว
ครับ
เราก็เลยเปลี่ยน กูก็พยายามไปนั่งสมาธินะโอ้นั่งเข้าฌานเชียว
อืม
โอ้สัตว์ใดจะต่อชีวิตได้วะ ปลาตากลมอ่ะ
อืม
ก็โอเคนะก็ไปเห็นก็ เป็นการปล่อยปลาช่อน
อืม
แต่ปลาช่อนนั้นถ้าอาการไม่หนักมาก ให้ปล่อยปลาช่อน9ตัว
ปลาช่อนเก้าตัว
ถ้าหนักมาก19นี่คือทำไมต้องใช้ปลาช่อนปลาช่อนในตำราที่ฉันเรียนมาเป็นปลาที่ถ่ายเคราะห์ถ่ายกรรมถ่ายโรคได้ดีมาก
อืม ครับ
ถ้าเป็นไม่มากให้ใช้9ตัว
ครับ
ถ้าเป็นมากให้ใช้ 19แล้วปลาทั้งหมดเนี้ยปลาช่อนนะต้องซื้อหน้าเขียง
อืม ครับ อืม
ห้ามชี้ว่าเอาตัวนี้ตัวนี้
อืม
ห้ามต่อราคา
ครับ
ในกรณีที่ว่าเองจะปล่อยช่วยญาติ
อ่าฮะ
ที่มีความผูกพันต้องปล่อยพี่ปล่อยให้น้องไม่ได้นะ
ครับลูก
ลูกปล่อยให้แม่พ่อปล่อยให้ลูกแม่ปล่อยให้ลูกได้
ทำให้พ่อแม่ อ่าฮะ อืม
กรวดน้ำเลยนั่งนะโม3จบแล้วบอกข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่บ้านเลขที่นี้เป็นบุตรของนายหรือนางที่เองจะต่อพ่อแม่อย่างเงี้ยหรือญาติอย่างเงี้ยพ่อแม่อย่างเดียวนะหรือลูกนะ
ครับ อ่า
ได้เจ็บป่วยในโรคนี้ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนถ่าย
อืม
เคราะห์โศกโรคภัยของนายหรือนางคนนี้
อืม
ให้ไปกับปลาที่เป็นทานบารมีในครั้งนี้ด้วยเถิดขอให้เจ้ากรรมนายเวรของนางหรือนายคนนี้
อืม
ได้โปรดมารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ในทานบารมีด้วยเถิดกรวดน้ำลงไปแล้วปล่อยเลย
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
9หรือ19ให้เอ่ยแบบนี้หมด เขาจะดีขึ้นแน่นอน
อืม
หมอยังไม่พบผลทางรักษาเมื่อปล่อยไปแล้วประมาณ 2-3 วันหมอจะพบผลทางรักษาจริงๆ มาล่าสุดก็มีคนหนึ่งนะเป็นลูกศิษย์เก่าเขามีญาติเขาเป็นลูกแม่เขาก็รอแร่นะ
อืม ครับ
หมอบอกว่าให้ทำใจ ให้ถอดออกซิเจนออกอย่าไปปล่อยทรมานคนไข้เลยมันก็ร้องผมร้องไห้คุณแม่มันยังอายุไม่เยอะอ่ะ
อืม
90เอง
นะ
เราก็บอกว่า เฮ้ยธรรมดาโลกเนาะเราก็แนะนำไปให้ไปทำอย่างเงี้ยโอ้โหดีใจมันดีใจมันก็ไปทำโอ้โหวันนั้นมันโทรมาแล้วร้องได้มันกูนึกว่ามันดีใจป่าแม่ตายเลย
<laughs> โอ้
เอาก็บางคนมันถามอาจารย์นะถามอาจารย์หนูทำตามที่อาจารย์พ่อแล้วรอดไหมเอารอดก็คือรอดนะไม่รอดก็คือตาย
อืม อืม
มึงจะบ้าเหรอกูไม่ได้เป็นผู้ลิขิตอ่ะแต่กูเรียนมาอย่างนี้กูรู้มาอย่างนี้แล้วกูก็ทำไปอย่างนี้แล้วทุกคนก็ทำแบบนี้ไอ้ยอดเองที่เป็นมะเร็งระยะที่4ที่ว่าจะตายมันก็ทำแบบนี้
อ่าอ่า อืม อืม ทุกวันนี้แข็งแรง
ไม่เห็นมันตายเลยมันแบกถังแก๊สปืนไอ้คนที่เป็นเก่าอ่อนกับมัน 3-4 รายตายไปหมดแล้ว
อืมอืม
บางคนมาให้กูรักษาอะไรอย่างเงี้ย ถามอาจารย์หนูจะหายไหมเอาหายก็หายที่ไม่หายก็ตายไงมึงจะมาถามกูทำไมนี่แล้วถามอาจารย์มั่นใจไม่อะ เอามึงให้กูเสกกูก็เสกอ่ะเพราะกูเรียนมาอย่างเงี้ยแต่ในตำราเขาไม่บอกว่าออส
ครับ
นอมึงเสกแล้วมึงมั่นใจนะไม่มี
<laughs>
แต่กูเสกอ่ะเอาอย่างอ่ะกูเสกคาถารักษาโรคก่อนนะทำพุทโธโลกาเปหิมันแปลอะไรกูไม่รู้อ่ะแล้วอาจารย์ขอสอนกูมาอย่างนี้
อ่า
ก็ถามว่าถ้าเสกให้ไปกินแล้วดีไหมไม่รู้
เออ
มันถามว่าหายไหมหายก็หายไม่หายก็ตาย
<laughs> มันอยู่ที่
ความเชื่อนะ
บุคคลด้วยแหละใช่ไหมฮะอ่า
เอาหน้า ล่าสุดนี่ก็ไอวีขอนินทาแล้วเอารายการหน่อยไอวีเขาไปตรวจเลือดในบริษัทตรวจโรคสุขภาพประจำปีอ่ะไปตรวจเลือดมีเชื้อมะเร็ง
อ่าอ่า อ่าอ่า อืม
วีเครียดมากเลยเมียยังเด็กเด้งอยู่ใช่ไหมล่ะก็มาปรึกษาอาจารย์
อืม
เนี่ย ไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วหมอมันตรวจเจอเลือดกับผมว่ามันมีเชื้อมะเร็ง
อืม
กูก็เลยถามว่ามะเร็งมันกินที่หัวใจป่ะหรือว่าที่สมองหรือที่เรียกว่าความคิด แต่ตอนนี้ที่กูดูรู้ว่ามะเร็งมันกินความคิดมึงแล้วนะคือมึงวิตกจริตแล้วใช่ไหมอาจารย์มีวิธีช่วยผมมาให้ผมไม่เป็นมะเร็งได้ไหมกูก็นั่งคำนวณฤกษ์ยามเลย กำปอดใสโป่ง มานั่งคิดนั่งทำเข้าฌานหน่อยนะ แต่จริงๆอะรู้แล้วแม่งไม่เป็นหรอก
อ่าฮะ
เอาขิงมาเสกให้มันกินแต่ผลตรวจเลือดเชื้อมันมีจริงนะ
อ่า ครับ
ค่ามันเป็นมากมันมีเชื้อมะเร็งอะเลือดจะเริ่มที่จะเป็นไง
อ๋อมี อ่าฮะฮะ
กูก็เสก ขิงให้มันกินไป
อืม
<laughs> มันตรวจเลยกูให้มันไปตรวจโรงพยาบาลเลยตรวจโดยละเอียดเลยผมโทรมาดีใจใหญ่เลย
อืม
หายไม่เป็น
อืม
กินขิงไปโลนึงมั้ง อันนี้เรื่องจริงนะ
<laughs> ครับ
ขิงเนี่ยทำไมต้องเป็นขิงรู้ไหม
อืม
ขิงเนี่ยมันเป็นยาร้อน
ครับ
มันร้อนแรงถูกต้องป่ะ คนที่กินน้ำขิงประจำเนี่ยโดยที่ไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยเอาขิงแง่งๆไปต้มเนี่ย ลมในกระเพาะอ่ะไอ้กรดไหลย้อนหายแน่ๆตอนมันต้องใช้เวลา พวกท้องอืดท้องเฟ้อท้องไม่ย่อยเนี่ยกินน้ำขิงเข้าไปแล้วขิงมันมีส่วนดีอย่างหนึ่งไปล้าง
ครับ
ไขมันในเส้นเลือด
อืม
กินบ่อยๆเข้าเนี่ยพวกเส้นเลือดตีบตันหัวใจตีบตันจะไม่ค่อยเป็นนะ
ครับ
แต่คนมันไม่เข้าใจผิดต้องไปกินนู่นกินนี่จริงๆแล้วขิงนี่สุดยอดแต่เขาไม่ค่อยใส่น้ำตาลกันนะ
อ่า
แต่จริงๆแล้วโบราณเขาจะใช้น้ำผึ้ง
ครับ
ทำไมต้องน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่มันเกิดจากการผึ้งมันไปกินเกสรดอกไม้ต่างๆมันเป็นน้ำตาลที่จากเกสรดอกไม้นะ
อืม
มันมีคุณค่าต่อร่างกายแต่น้ำตาลมันไม่ใช่นะเว้ย
ครับ
น้ำตาลเกิดจากการสังเคราะห์
ครับก็เขาหมอแผนปัจจุบันเขาวิเคราะห์มาแล้วว่าน้ำตาลมันคือตัวแหล่งกำเนิดโร่คเลยถ้ากินเกิ
ใช ทุกวันนี้สังเกตได้โอ สังเกตได้โอทุกวันนี้นะคนนอนตายไปเฉยๆเลยนอนไปแล้วไม่ตื่นเลย
นมาตรฐาน ครับ ครับ
บางคนเรือนล้มตึงหัวใจวายเฉียบพลันเส้นโลหิตแตกเฉียบพลันเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เกิดจากอาหารการกินทั้งนั้นเลยเริ่มต้นเลยต่างๆสุขภาพเลยเนี่ยเริ่มต้นที่ร่างกายมันจะรวนเลยเนี่ยเลือดข้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ อืมครับ
เลือดข้นก่อนเลยเมื่อเลือดข้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนน้ำอ่ะ
ครับ
มันไหลเข้าไปในท่อยางมันไหลไม่สะดวกไง
อืมอืม
มันหนืดมันข้น
ใช่ครับ
ตับไตจะทำงานหนัก
อืม
สาเหตุเริ่มต้นเลยคนที่ชอบกินกลางคืนแล้วนอนเนี่ยน่ากลัวมาก
อืม
แล้วก็ไอ้พวกที่ไม่ค่อยทำอาหารกินเองนี่อีกอย่างหนึ่ง
อืม
สกปรกเพราะเดี๋ยวนี้มันมีน้ำมันรีไซเคิลนะ
อ่าใช่ใช่
เมื่อก่อนว่าน้ำมันปาล์มร้ายแล้วนะ
ครับ เอาน้ำมันเขาเรียกน้ำมันทอดซ้ำเอามาใช้
ตอนนี้นะตัวที่ปลอดภัยที่สุดคือน้ำมันหมูเจียวใหม่ซื้อมาเจียวเองเนี่ยแหล่งสุดเลย
ครับ
ซื้อเลยหรือว่าไปเจอร้านที่มันเชื่อถือได้ที่เขาเจียวจริงๆเนี่ยซื้อมาสมัยโบราณปู่ย่าตาทวดเราทำกับข้าวมันด้วยน้ำมันหมูทั้งนั้นแหละกูไม่เห็นเป็นเส้นเลือดตีบตันเลย
ใช่ใช่ครับ
น้ำมันหมูจริงๆไขมันในน้ำมันหมูเนี่ยมันเป็นไขมันที่ร่างกายต้องการด้วยตามแล้วในกลไกของร่างกายเรามันสามารถขับถ่ายของมันสิ่งร้ายออกได้เองอยู่แล้วแต่ที่มันสามารถเป็นเพราะอะไรไหมมันหมักหมมแล้วมันขับออกไม่ทัน
ครับ อืม ใช่ อ่ะกลับเข้าเรื่องเรานิดหนึ่งจาน การปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยสมมุตินะอันนี้ต้องมีคนถามแน่ๆเลยว่าถ้าไปที่ร้านแล้วมีแต่นกไม่มีปลาหรือมีแต่ปลาไม่มีนก
ต้องปล่อยคู่กัน
ต้องยังไงก็ต้องคู่กันใช่ไหม
อ้าว วันนั้นเราทำเฉพาะกิจนะของสองอย่างนี้มันเป็นตำราโอ้
ครับ
มันต้องไปคู่กันไม่ใช่วันนี้ปล่อยปลาพรุ่งนี้ไปปล่อยนกไม่ได้ต้องคู่กัน
ครับ
เมื่อหาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ก็ไม่ได้
ก็ไม่ต้องปล่อย
ต้องได้
หรือไม่ก็แบบมาร้านนี้มีแต่ปลา
ต้อง
วิ่งหาอีกร้านหนึ่งมีแต่นก
ไม่มี เอาซื้อมาประกอบกันเด็
อ่า
ซื้อแต่ละร้านทั้งหมดมันขายได้ตรงกันนะแต่มันหาได้ครบก็ซื้อมาประกอบกันในวันเดียวไม่ใช่วันนี้ปล่อยปลาพรุ่งนี้ปล่อยนกไม่ได้ต้องปล่อยภายในวันเดียวและครั้งเดียวในขณะที่ปล่อยด้วยไม่ใช่แบบวันนี้เช้า
ไม่ได้ โอเค
กูไปปล่อยปลาที่อีกวัดหนึ่ง
อ่าอ่า
แล้วกูขับไปอีกเยอะปุ๊บกูไปปล่อยนกที่อีกวัดหนึ่งไม่ได้การประกอบต้องพร้อมกันเลย
ไม่ได้ นี่แหละครับที่ผมจะถามว่าเดี๋ยวต้องมีคนสงสัย
เอ อ
ครับผม
ถ้ามันปล่อยไม่ได้ก็มันมีอีกวิธีหนึ่งนะโอ้
ครับ
อ่ะ มันพุทธเจ้าท่านสอนเนาะปล่อยวางไง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทุกอย่างทุกสัตว์โลกในโลกนี้เราต้องเป็นไปตามกรรมไงกูจะบอกอะไรให้ไหมโอ
ครับ ครับ
ทุกวันเนี้ยที่ทุกท่านเนี่ยนะเดือดร้อนเรื่องการเงินการงานคนให้ร้ายการเงินสะดุดเงินไม่อยู่ตัว
อืม อืม
เกิดจากการขาดทานบารมีทั้งนั้นแหละครับ
อืม
ทานเนี่ยเป็นตัวส่งเสริมเร่งเร้าให้การงานดี
อืม
ให้เงินดี
อืม
ให้สิ่งดีๆไหลเข้ามา
ครับ
คนที่เขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งถูกลอตเตอรี่บ่อยๆเนี่ยเพราะอะไรไหมเพราะภพชาติที่แล้วเขาทำทานมามากๆแล้วการทำทานนะผมบอกให้นะทุกคน
อืม
ถ้าจะเป็นทานที่บริสุทธิ์อ่ะคุณไม่ต้องทำเยอะ
ครับ
คุณทำแล้วคุณอย่าขอ
อืม
ทำด้วยใจอยากทำก็คือทำ ทานทุกชนิดก็คือช่วยผู้ด้อยโอกาส
อืม
การให้ชีวิต
ครับ
การให้อภัย การทำทานไม่จำเป็นต้องทำเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนมันไม่ใช่
อืม
เมื่อกี้คุณจบเงินมาแค่100คุณอธิษฐานจิตเจตนาดีคุณหยอดตู้วัดตู้ไหนก็ได้ชำระหนี้สงฆ์ชำระค่าไฟอะไรต่างๆก็ได้ถ้าจิตคุณเป็นกุศลนั่นคือทานบารมีทั้งหมด
อืมครับ
แต่การให้เงินพ่อแม่เขาไม่ได้ว่าให้ทานนะพ่อแม่ไม่ใช่ขอทาน
อืม อืม
นั่นคือการถวายตัวใจของมีค่าให้กับพระอรหันต์ของชีวิต
อืมครับ
เมื่อเราอะไรก็ตามแม้กระทั่งเงินสิ่งของของกินเครื่องใช้ให้กับบิดามารดา ยืนยันเลยว่ากรวดน้ำได้แน่นอน 1,000,000%
อืม
แล้วใครที่มีโอกาสได้ดูแลพ่อแม่ทนุบำรุงพ่อแม่นะทำไปเลยโอ้แล้วมึงจะรู้ว่าสิ่งพลังเนี้ยแรงแล้วดีมาก
อืม
ร้ายกลายเป็นดีก็ไว
ครับ
จากขัดสนก็ดีขึ้น
อืม
คนเราทุกวันนี้ที่ทำมาหากินไม่ขึ้นทุกวันนี้ก็เพราะเกิดกรรมทางวาจากับบิดามารดานี่แหละโอ้
ครับ
แต่คนเวลามันตรงมันตกมันชอบไปให้สังฆทานเข้าวัดอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่อ่ะบางคนมาดวงตกก็ถึงจะปล่อยปลา
อืม
จริงๆแล้วนะถ้ารู้ตัวนะขอขมาพ่อแม่ก่อนจริงๆแล้วน่าจะปีละครั้งหรือปีละสองครั้งหรือว่ารู้ได้ก็ขมาไม่ต้องแบบต้องรอให้สงกรานต์รอให้ปีใหม่หรอกวะ
ครับ
เกิดพอถึงปีใหม่แล้วพ่อแม่เสียมจะไปขอใครตั้งรูปเหรอบ้าเปล่า คนเราทำดีทำมาเจอสะสมมาเหมือนแบบดวงเราเนี่ยโอ้ ทุกคนเวลาดวงมันตกกับเปรียบเสมือนน้ำในตุ่มน้ำมันเริ่มเน่าไง
ครับ
ทีนี้เราไม่ใช่คนอภิญญาเราไม่เกิดญาณอย่างรู้ได้ก็ใช้ลักษณะตักน้ำใส่ตุ่มเอาน้ำดีใส่ตุ่มไป
อ่า
มันมากขันมากถังเข้าไปเรื่อยๆน้ำดีมันจะค่อยๆเข้าไปได้น้ำเสียในตัวเราออกเอง
อืม
เมื่อน้ำเสียในตุ่มหมดมันก็เหลือน้ำดีนั่นแหละชะตาชีวิตมันดีแล้ว
อ๋อครับ
การทำบุญทำทานทุกอย่างที่อาจารย์แนะนำหรือสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนนั้นต้องใช้ความมานะอดทนและทำให้ถี่เป็นหลัก
ครับ
มึงห้าเท่าไหร่สี่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ มึงอายุเท่าไหร่
เออถามอายุออก
กูห้ามา
อ่า ผมว่า
เนี่ยมา เฮียมาเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
มึงจะมาปล่อยปลาตามที่อาจารย์สอนครั้งเดียวเนี่ยนะชีวิตมึงจะดี
ครับ
ไม่มีกูไม่ใช่เทวดา
ครับ
ถ้าคิดว่ามาหาอาจารย์นอแล้วมาปล่อยปลาเพียงครั้งเดียวแล้วจะถูกหวยชีวิตจะดีมีเงินล้าน ไปที่อื่น ที่นี้ไม่ได้สอนให้คนงมงาย ไสยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์คนละสาขาก็จริงแต่มันต้องไปคู่กัน
ครับ อืม
ไสยศาสตร์พิสูจน์ได้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ ไสยศาสตร์ก็ต้องพิสูจน์ได้เช่นกัน
อืม
อย่าลืมนะทุกอย่างเกิดจากการคิดค้นของมนุษย์วิทยาศาสตร์ก็เกิดการคิดขูดคิดสูตรคิดค้นของมนุษย์
ครับ
ไสยศาสตร์ก็เกิดจากการรจนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ฤทธิ์ได้อภิญญาและดวงจิต
อืม
มันเกิดจากมนุษย์ทำขึ้นมามันพิสูจน์ได้ไงวะ
อืม
ไม่ได้ได้ยังไงแต่ตอนเนี้ย
ครับ
อภินิหารบางอย่างมันแสดงออกมาไม่ได้เพราะคนรุ่นเด็กรุ่นใหม่มันไม่เชื่อมันจะปามาส
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้ปลัดขิกกระดกปลัดขิกวิ่งตะกรุดลอยวิทยาศาสตร์มันก็ทำได้ทำของลอยกลางอากาศคนมันก็ทำได้
อืม อืม
ฉะนั้นแล้ว อภินิหารกับวิทยาศาสตร์มันแค่กระดาษบางๆกั้นเอง
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งไอ้คนที่ศรัทธาครูบาอาจารย์โดยเห็นอภินิหารแล้วเข้าไปเนี่ยขอเถอะ
อืม
คุณเห็นแล้วมันไม่ทำให้คุณรวยหรอก
อืม
ซึ่งคุณเอาเวลามาดูอภินิหารแล้วคุณไปศึกษาครูบาอาจารย์ที่คุณจะเข้าไปพบดีกว่าเขาช่วยอะไรคุณได้ในสิ่งที่คุณเดือดร้อน
อืม
อภินิหารใครก็ทำได้ถ้าสำเร็จทางจิตอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าการเห็นว่าครูบาอาจารย์นั้นเสกเหรียญลอยได้น้ำมนต์เดือดมึงเห็นแล้วมึงรวยหรือเปล่าวะ
ใช่ อืม
อันนั้นมันเป็นผลงาน ปลีกย่อยของการฝึกจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นๆมันเป็นเองเองก็ทำได้นะโอ้แต่ได้เมื่อไหร่กูไม่รู้มันต้องเกิดจากการฝึกจิต
ครับ อืม
จิตเราทุกวันนี้ที่มันมีกำลังเพราะอะไรรู้ไหมมันแตกซ่านเหมือนน้ำแตกซ่าน
อืม
มันไม่รวมเป็นหนึ่งไง
ครับ
เวลาอธิษฐานอะไรพลังมันจึงอ่อน
อืม
เขาจะมีการเล่เป็นกลให้การนั่งสมาธิไง
ครับ
รวมให้จิตเป็นหนึ่ง
อืม
การปล่อยปลาต่างๆตามต่างๆที่รายการปรมัยเมศวรสอนมาก็ตามดี
ครับ
ไม่ใช่คุณปล่อยหนเดียวสองครั้งสามครั้งแล้วคุณจะเอาดีมันเป็นหลักการเมื่อกี้นี้เอาน้ำดีไปไล่น้ำเสีย
ครับ
คุณบ่อยๆเถอะแต่ฉันยืนยันไม่เกิน3 เดือนชัดเจน
อืม
แล้วการทำเถอะตอนนี้คนในกลุ่มปรมัยเมศวรทำแบบเนี้ย
ครับ คือยืนยันว่าทุกคนก็ปฏิบัติตามเนี่ยครับ
โอ้ก็ทำไม่ใช่เหรอแล้วขัดสนมาก
ใช่ครับ ครับไม่มีเลยครับ
เกิดโควิดเนี่ยคนอื่นเดือดร้อนเรายังไม่เดือดร้อนเลยเพราะเราก็ค่อยๆเอาของในบ้านขายไงโอ้เอาทองเอาหยองไปกู้ไปรูดบัตรไงจะไม่เดือดร้อนได้ยังไง
ใช่ครับ <laughs> ครับ
<laughs> เปล่า ผ่านพ้นอยู่ทุกวันนี้แต่คนที่ไม่น่าผ่านมันก็ผ่านนะโอ้ในกลุ่มอ่ะบางทีบางคนในกลุ่มแบบมันทำทานน้อยมากแต่มันก็ทำอ่ะนะเฮ้ยมันก็ผ่านเว้ยไม่เดือดร้อนไม่ดีไม่ทุกอย่างมันก็ดีหมดอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ เกิดจากการฉันเรียนรู้
อืม
ฉันถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพ
ครับ
ถามท่านถามพระปฏิบัติในสายธรรมยุทธ์ถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพศรัทธาว่าถ้าดวงผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็จำเป็นตำรา พอเราเอามาแก้แล้วเราดีขึ้นกูก็แนะนำมึงไงคนใกล้ชิดก่อนเลยเพราะนั้นมาคือปุ๊บวันหนึ่งเราได้จัดรายการก็มานั่งคุยกันดีกว่าเราเก็บไว้อย่างนี้เว้ย
ครับ ครับ ใช่ใช่ ฮะ
เราพูดออกไปเนี่ย
ครับ
เชื่อก็เรื่องของท่านไม่เชื่อก็เรื่องของท่านเพราะรายการไม่ได้ลงไว้ข้างล่างว่าเองฟังข้าและเองต้องเชื่อข้านะ
อืม ครับ อืม
ไม่ใช่ เป็นข้อมูลหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ท่านลองไปพิจารณาด้วยปัญญา แล้วถ้าเขาเชื่อหรือไม่เชื่อ
ใช่
ถ้าท่านเปิดใจกว้างนะ
ครับ
ด่าเราก็น้อมรับ
อืม
ชมเราก็น้อมรับ
ครับ
แต่กูก็ยังดีใจนะไอ้ทั้งด่าทั้งชมก็คือเขาดูไง
ใช่ใช่
เขาจะได้รู้ว่าเจตนาเราเป็นยังไงถ้าดูตั้งแต่รายการเก่าถึงใหม่เนี่ยรายการเราไม่เคยขายของนะโอ
ครับ
แต่อยากขายไหมอยากเมาเลย
ก็เนี่ยอย่างเรื่องที่อาจารย์สอนนะครับเรื่องของการทำทานเรื่องของการนั่งสมาธิสวดมนต์เนี่ย คือถึงจะไม่ใช่คนของกลุ่มเราไม่อยู่ในกลุ่มของปรเมศวร
เอาไปนั่งได้ไปเถอะวิชาไม่ห่วงห้ามหรอก
เขา ทุกวันนี้ที่ไลน์มาคุยเขาก็ยังบอกว่าเขาเอาเคล็ดลับเนี่ยไปปฏิบัติแล้วเขาก็ไปบอกคนใกล้ตัวบอกเพื่อนๆฝูงให้ลองทำเขาบอกว่าทุกคนก็ดีขึ้น
ว่าไง นึกว่าบวชทั้งตระกูล
อ๋อไม่เขาบอกว่าทุกอย่างมันดีขึ้นเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาชอบ
นะ
ที่
ไม่หรอก
จะปฏิบัติ
ไม่ใช่หรอก
อ่าฮะ
เขาเกิดสติป่ะ ว่าเขาฟังเราแล้วเขาเกิดสติเขาเกิดปัญญา
อืม
พระพุทธเจ้าท่านบอกว่านะ ทุกโลกทุกชีพในทุกชีวิตทุกชีวิตทุกในโลกที่อยู่ได้ในโลกใบนี้ได้เนี่ย
อืม ครับ
มันผ่านด้วยสติปัญญา
อืม
มันไม่ได้ผ่านด้วยศรัทธานะปัญญามันมาก่อนโอ
ครับ
แล้วศรัทธามันจะตามมาแต่ถ้าศรัทธานำปัญญา
อืม
มีเท่าไหร่ก็หมด
ครับ
ในโลกนี้ไงก็บอกแล้วไงเตี่ยเคยสอนไว้ว่า มันมีพลังอยู่สองพลังเดียวเองโอเกื้อกูลกับทำลายล้าง
อืม อืม
ถ้าเราเข้าใจในสรรพสิ่งรู้ในพลัง
ครับ
และเลือกที่จะอยู่กับมันให้ได้
ครับ
ปล่อยวางให้เป็น
ครับ
ไม่มีใครอดตายเลยสักคนหนึ่งเขาเรียกว่าในโลกนี้ล้วนมองดูและพบเห็นทุกอย่างในสรรพสิ่งนี้ล้วนอยู่ในสายตาของเหล่าสัตว์มนุษย์และสัตว์เดรัจฉานทั้งสิ้น
อืม อืม
อยู่ที่เราจะเลือกศึกษามันหรือไม่ก็เท่านั้น ทุกสิ่งไหลเข้ามา
ครับ
ผ่านเข้ามาเองกับข้ารู้จักกันมันไม่ใช่เหตุบังเอิญโอ
ครับ
ชาติภพที่แล้วเองอาจจะข้าอาจจะเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันเป็นพ่อเป็นแม่กันก็ได้
ครับ
ชาตินี้เราเคยสร้างบุญร่วมกันมาก็มาเจอกันในฉันมิตรไง
ครับ
ทุกสรรพสัตว์วิชาในโลกนี้ที่เกิดการเรียนรู้ศึกษากันมานั้น เกิดจากการชาญฉลาดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในยุคปัจจุบันท่านสังเกตท่านเรียนรู้และท่านก็จดบันทึกไว้จึงกลายเป็นตำราไสยเวทตำราอะไรต่างๆเกิดขึ้นมามากมายในมหาศาล
อืม
มันอยู่ที่ใครใครจะศึกษามีปัญญาเท่าไหร่ได้เท่านั้น
อืม ครับ
ใช่ไหมถ้าเราเข้าใจอ่ะอย่างเมื่อเนี่ย เราเดินไปเนี่ยร้อน ถามว่าร้อนเนี่ยมันร้อนไหนร้อนกายใช่ไหมแต่จิตเรามันได้ร้อนนะโอ้แต่ถ้าเรามันร้อนเนี่ยรู้ว่ามันร้อนเราปรุงแต่งมัน
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเราปล่อยวางเรารู้มันร้อนเราก็ไม่ต้องไปดิเอาพูดแบบกำปั้นทุบดินเลยนะ
อืม
มึงจะเดินมันมึงรู้มึงร้อนมึงจะไปทำไมก็อยู่บ้านเปิดพัดลมเปิดแอร์ไปสิเว้ย
อืม <laughs> ใช่ใช่
เขาไม่มีใครเขาบังคับเอาใช่ไหมล่ะ
ครับ
ปัญญาน่ะมันจะเป็นตัวตัดสินว่ามึงโง่หรือมึงฉลาดมึงจะเดินทางถูกหรือทางผิดเท่านั้น
อืม
ใดๆในโลกนี้มันจะเสื่อมหรือไม่เสื่อมมันอยู่ที่จิตเรานี่เว้ยไม่ได้อยู่ที่ของ
ครับ อืม
ทุกวันนี้ที่คนมันกัดกันทะเลาะกันเนี่ยเพราะความเห็นต่างเอง
อืม
ก็บอกแล้วความเชื่อมันไม่เคยฆ่าใครเว้ยแต่ไอ้ความเห็นต่างเนี่ยมันทำให้คนทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะแต่ละคนจะเอาชนะกัน
อืม ครับ
ถ้าทุกคนมีสติและเกิดการให้อภัยและให้โอกาสคนเป็นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้น
อืม
เหมือนหลักการทำงานเนี่ยโอ้ อย่าเอาจิตที่ว่างไปสอดสายเสือกเรื่องเชื่อนเพื่อนว่ามึงไม่ทำงานเลยมึงนั่นน่ะมึงเสือกเขาแล้วแล้วเดี๋ยวความเดือดร้อนมันก็จะมา
อืม
หลักการทำงานมีอยู่3คำ พูดให้น้อย
อืม
ยิ้มให้มาก
อืม
ทำให้เยอะ
ครับ
ศัตรูไม่มี
อืม
วันนี้ไม่ผลไม่เสร็จพรุ่งนี้มาทำใหม่
อืม
อย่ารักงานถ้ามึงรักงานมึงจะเสียครอบครัว
อืม
ซื่อสัตย์พอ
ครับ
เอาความรักไปมอบให้กับครอบครัว
อืม
งานไม่ได้มาจัดงานศพให้มึง การทำงานคือการแลกเปลี่ยนความรู้และได้เงินตากลับมา
อืม
คนที่เขาให้เงินกลับมาเขาไม่เห็นบุญคุณเราหรอกมอบความซื่อสัตย์ให้พอเพราะเขาเจ้านายแต่เอาความรักไปมอบให้ผัวเมียลูกเต้าพ่อแม่เรา
อืม
คนที่จะทำศพเราคือที่บ้านไม่ใช่ที่ทำงาน
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ที่เราไปทำงานไต่เต้าเรียนนี่หาเงินใช้ก็มาลงชีพ
อืม
แต่ไอ้คนที่จะอยู่กับเราตลอดชีวิตคือครอบครัวเองเลือกเอาดิ
ครับ
เองจะเอาความรักมอบให้ทำงานหรือเองจะมอบอะไรให้ยังไงเองคิดเอาตามที่อาจารย์พูด
ครับ
การสะเดาะเคราะห์อย่างที่เราสอนผ่านๆมานี่ก็ตาม ถ้าใครไม่มีสติปัญญาคิดใครไม่หมั่นทำไม่ฉลาดทำ
ครับ
ไม่ดีขึ้นหรอกเฮ้ย
อืม
กูก็เรียนมาเยอะนะทุกวันนี้พยายามเดินหาโอ้ ไปเรียนวิชาศาสตร์ไหนก็ตามขอแบบสักยาจึกเดียวแล้วเป็นมหาเศรษฐีในวันรุ่งขึ้นเลยไม่มี
อืม
มันใช้ลักษณะการก้าวข้ามแบบขั้นกระได
ครับ
เหมือนข้าวกระไดเอโอก็ดีข้าวกระไดไหมมันจะเหมือนกับเราเดินขั้นกระไดกระไดเรามีกี่ขั้นก็เดินไป
ครับ อืม
มีใครก้าวบันไดขั้นที่เหนือไปขั้นที่9ได้ไหมล่ะ
อืม
มันเป็นสัจธรรม
ครับ
ค่อยๆดีค่อยๆแก้ป
ครับ
ัญญาจะทำให้เราผ่าน
อืม
สติจะทำให้เราดำรงอยู่
ครับ
แค่นั้นฝากไว้เนาะ
ครับผม ก็
ชัดไหม
ชัดครับชัดมาก
ตอนนี้ดีนะ
ฮะดูเป็นงานเป็นการ <laughs> โอเคครับจากนั้นเดี๋ยวตอนหน้าเรากลับมาพบกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมีเทคนิค
มาตอบคำถาม
อะไรดีๆมาแนะนำกันอีกนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ รายการปรมัยเมศวรเพิ่งเป็นรายการใหม่ ขอแจมนิดนึง ขอฝาก
ครับ
รายการปรมัยเมศวร
ครับผม
เว็บไซต์ปรมัยเมศวรปรมัยเมศวร
ครับ
.com
ครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจฝากไว้ในสายตาคุณฝากไว้ในความคิดของทุกคน
ครับ ครับ ครับ
ถ้ารายการนี้มันมีเศษเสี้ยวที่เป็นสิ่งดีมีประโยชน์ต่อทุกคนมีประโยชน์ต่อครอบครัวคุณ
ครับ ครับ
ขอให้ติดตามขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นปัญหากำลังใจให้หน่อย